อ่ะตรงนี้ป่ะคะ อาบีอาบีข้างล่างป่ะคะดูข้างล่างหน่อยค่ะ
ตำรวจตรงนี้
อาบีค่ะอยากพูดอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม เรื่องเรื่องคดีคงพูดไม่ได้อะนะคะ ก็ ไงก็ก็ขอบขอบคุณสื่อทุกท่านที่เอ่อ ติดตามข่าวกันมาตลอด ก็เรื่องอื่นมันมันไม่รู้จะพูดอะไรอะแค่แค่รู้สึกว่า เหมือนตลอด สิบห้า ปีที่ดูแลน้องเขามา ก็รู้สึกว่ามันนานเนาะมันผ่าน เรื่องราวอะไรมาเยอะแยะอะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ แล้วครอบครัวเราเองก็รักเขาเหมือนลูก เราเองก็เห็นเขาเป็นคนในครอบครัวตลอดเวลาเนี่ยยืนยันว่า ทำงานให้น้องมาเนี่ยด้วยความตั้งใจตั้งใจเต็มที่ด้วยความหวังดีจริงใจมาตลอดจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ เอ่อด้วยความที่เห็นเขาเป็นครอบครัวเราไม่เคยคิดเรื่องผลประโยชน์ใดๆเลย แม้แต่บาทเดียวอ่ะไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์จากน้องเลย ตลอดเวลาที่ดูแลกันมา
เห็นว่าตลอด สิบห้า ปีไม่ได้หัก
ไม่เคยเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพราะเราเห็นเขาเป็นครอบครัว เราเห็นเขาอย่างนั้นจริง ๆนะคะ เราก็เลยไม่มีเรื่องนั้นเลย แล้วก็พอทุกอย่างมันเดินมาถึงวันนี้ แล้วเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็ก็ยอมรับว่าก็คือคือคือเสียใจมาก ไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย
วันนี้ในสังคมในสังคมที่มองอาบีผิดผิดจากที่เดิมไปอาบี
ไม่ไม่ไม่ ขอขอขออนุญาตให้แค่นี้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบไปอีก
พอดีต้องไปอีกที่
นะครับอีกนิดนึง
อาบีอาบีครับเห็นว่าอาบีได้
ขออนุญาต
โอโอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
ขอโทษแล้วแต่ว่าเขาไม่รับคำขอโทษนะครับ
เอ่ออันนั้น
เดี๋ยวเราไม่มีความเห็นแล้วกัน
เดี๋ยวมันอยู่
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการ
ขออนุญาต
สุดท้ายแล้วนะครับ
ครับผมครับผมขออนุญาตจริงๆเพราะว่าตอนนี้พนักงานสอบสวน
สภาพจิตใจตอนนี้ครับ
ก็ไม่โอเคหรอกค่ะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกที่ดีอ่ะเราเราไม่ได้เป็นศัตรูหรืออะไรกันแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะยังไงขออนุญาตเท่านี้นะคะ
โอเคได้ครับ
ใจเยอะแยะ
ไปต่อ
ผมก็ตกใจเหมือนกัน
ขอโทษที
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พี่กุ้ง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 เลยครับ